ด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วเราจนโดนดูถูกมาเยอะมากๆครับผมเยอะอย่างที่ทุกคนไม่คิดครับแล้วผมก็เดินออกจากร้านมาแล้วร้องไห้ครับ
เอ้า
เมาฉ่ำยำบันเทิง
สวัสดีครับผมชื่อนายธนาคารคันทีครับชื่อเล่นชื่อน้องแบงค์อายุสิบแปดปี
เล่าจุดเริ่มต้นของตัวเองให้หน่อยครับ
ตอนนาฏศิลป์ป สี่ ครับเรียนนาฏศิลป์มาก่อนเลยมีเอกลักษณ์คือโยกคอครับเมื่อกระแสตอนแรปเปอร์มาใหม่ๆผมเลยก็ลองพูดเร็วๆดูละ
หมายถึงว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแรป
ยังครับยัง
แค่พูดเร็วๆ
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วทำไมจู่ๆกลายเป็นแรปอะครับ
กระแสแรปเปอร์มาครับผม
กระแสแรปอ่า
กระแสแรปเปอร์มาเลยอยากจะแรปอยู่แล้วด้วยกันที่ผมชอบมีไอดอลอยู่แล้วครับคือ ทู พี แล้วก็โจอีบอยครับ
ครับเริ่มขายตอนอายุเท่าไหร่
เจ็ดขวบครับจากทุกคนครับที่ทุกคนถ่ายคลิปไปลงโซเชียลแล้วช่วงนี้โซเชียลกำลังมาแรงก็ถ้าเกิดตอนเรียนก็ขายหกโมงครึ่งจนถึงห้าทุ่มครับผมแล้วก็กลับไปนอนแล้วก็หกโมงเช้าก็ไปโรงเรียนครับผมตามปกติ
ครับ ทำไมเราถึงมาขายของในเมื่อตอนนี้เราเป็นวัยเรียนถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเราเรียนอย่างเดียวดีกว่าไหม
ด้วย ด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วเราจนพูดง่ายๆว่าเราจนเพราะว่าฐานะทางบ้านคือผมอะอยู่กับยายแค่สองคนพ่อแม่แยกทางกันครับผม
ครับ ครับเราเป็นผู้นำครอบครัว
ใช่ครับผม
ถ้าวันไหนเราไม่ออกมาขายพวงมาลัยที่บ้านก็คือจะไม่มีรายได้เลย
ใช่บางคนเขาชอบแล้วก็บางคนเขาไม่ชอบแต่เราโฟกัสเรื่องเขาชอบดีกว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้เฮ้ยว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเสียงดังแต่แรปอะคือด้วยกระแสแรปเปอร์มาอย่างที่เกริ่นไปผมก็แรปแรปแรปอย่างเดียวครับผม
ครับ ครับ แล้วเคยถูกลูกค้าหรือว่าเคยถูกคนที่เขาอยู่ในตลาดเนี่ยเขาปฏิเสธหรือเขาแบบตำหนิต่อว่าแรงๆไหม
มีครับผมมันต้องมีครั้งหนึ่งผมเคยมาขายพวงมาลัยที่ร้านเล้ง
ยังไงอะ ครับ
แล้วทีนี้ก็มีลูกค้าวัยรุ่นอยู่สี่คนครับผมแล้วเหมือนกับเขาดูถูกเราก็คือมีเล้งอยู่ในจานอ่ะเขากินเล้งหมดแล้วแต่เหลือแต่กระดูกให้เรากินแล้วเขาบอกว่าเขาจะเหมาพวงมาลัยผมหมด
อ่า
สุดท้ายเขาไม่เหมา แล้วผมก็เดินออกจากร้านมาแล้วร้องไห้ครับนั่นคือจุดเปลี่ยนของชีวิตผมก็ว่าได้คือโดนดูถูกมาเยอะมากๆครับผมเยอะอย่างที่ทุกคนไม่คิดครับ
เอ้า แล้วเราแคร์ไหม
ไม่แคร์ครับผมก็ทำไม่ว่ากระแสการตอบรับจะดีหรือไม่ดีผมก็ทำตลอดครับเพราะเราขายพวงมาลัยเราสร้างสีสันให้กับลูกค้าและคนดูครับสู้นะครับไม่ว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยทุกคนต้องสู้ครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่ายอมแพ้จงสู้กับมันเพราะว่าสักวันจะประสบความสำเร็จ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ